ก็เคยเก็บดอกมันไปแจ่วอยู่จ้ะ มันก็เลยรสชาติคือใบมันนั่นแหละจ้ะ แต่ผักกระโดดน้ำต้นนี้ ต้นอยู่เฮือนนี่บ่ฝาดเด้อค่ะ แจ่วแซ่บแซ่บ แจ่วป่นปลาทู เบิ่งดกดกค่ะเพื่อนๆ ดกแฮง บางพวงก็สายยาวค่ะ ดอกหลายแฮงค่ะ ละเบิ่ง เต็มเลย เป็นไฟค่ะ คือสิเป็นโคมไฟงามเลยค่ะ คือสิเป็นสายระยะระยะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ สร้อยระย้า ตำๆ ตำๆ ก็มีค่ะ เบิ่ง เป็นพวงระยิบระยับเลยค่ะ ถ้าปีกายบ่ค่อยดก ปีกายบ่ค่อยดกจ้ะ ปีนี้ดอกดกแฮงจ้ะ เป็นสายละค่ะ เป็นสายคือโคมไฟนี่แหละจ้ะ เขาเรียกอีก บ้านติดกับบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดอกเป็นไฟค่ะ คือสิเป็นโคมไฟงามเลยค่ะ คือสิเป็นสายระยะระยะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ สร้อยระย้าค่ะ นี่สร้อยระย้าค่ะ อยู่หลังบ้าน นี่สร้อยระย้าค่ะ อยู่หลังบ้านน้ำ นี่ถ้าแม่นบานมันสิเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดอกบานนี่ค่ะ ทางลงสระค่ะ นี่สร้อยระย้าค่ะ อยู่หลังบ้านอย่างหนึ่งว่าต้นสร้อยระย้าค่ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ ค่ะ หลายค่ะ ใกล้กันกับต้นบักทันค่ะ บักทันกับเป็นดอกเป็นหน่วย เริ่มเป็นหน่วยหล่น ดกแฮง ดอกหลายเด้อค่ะ ดอกบานมันก็สิออกสีส้มค่ะ จ้า มาเบิ่งต้นดอกผักกระโดนเด้อจ้า ดอกผักกระโดนนะ หลังบ้านเคยถ่ายอยู่ค่ะ แต่ถ่ายแต่ตอนยังบ่เป็นดอกค่ะ ยอดอ่อนๆ ก็มีค่ะ แจ่วได้ ดอกผักกระโดน ดอกดกมากเลยปีนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเป็นดอกสีส้มๆ พร้อมกันค่ะ เบื้องต้นค่ะ กำลังออกเด้อค่ะ กำลังออก แต่ว่าที่เป็นดอก แต่เป็นดอกสีส้มๆ นั่น ออกก่อนค่ะ ออกก่อนบานแล้วค่ะ กินได้ด้วยเด้อ นี่ แจ่วได้นำค่ะ ค่ะ บ้านใดมีแน่นอค่ะ ปูแจ่วลาบปลาค่ะ ลาบปลาดุกค่ะ สวยเด้อค่ะ สวยงามค่ะ ดอกหลายแฮง สร้อยระย้าค่ะ สร้อยระย้า เบิ่ง ตำๆ ตำๆ ก็มีค่ะ เบิ่ง เป็นพวงระยิบระยับเลยค่ะ ถ้าบ่เว้นเลยค่ะ เป็นทุกยอดทุกช่อเลย กำลังออกก็มีเด้อค่ะ กำลังออก สวยงามแฮงค่ะ เบิ่งดกดกค่ะเพื่อนๆ ดกแฮง บางพวงก็สายยาวค่ะ ดอกหลายแฮงค่ะ ละเบิ่ง เต็มเลย อย่างหนึ่งว่าต้นสร้อยระย้าค่ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ ค่ะ หลายค่ะ ใกล้กันกับต้นบักทันค่ะ บักทันกับเป็นดอกเป็นหน่วย เริ่มเป็นหน่วยหล่น อย่างหนึ่งว่าต้นสร้อยระย้าค่ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ ค่ะ หลายค่ะ ใกล้กันกับต้นบักทันค่ะ บักทันกับเป็นดอกเป็นหน่วย เริ่มเป็นหน่วยหล่นน้ำ นี่ถ้าแม่นบานมันสิเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดอกบานนี่ค่ะ ทางลงสระ จ้า มาเบิ่งต้นดอกผักกระโดนเด้อจ้า ดอกผักกระโดนนะแล้วค่ะ กินได้ด้วยเด้อนี่ แจ่วได้นำค่ะ ค่ะ บ้านใดมีแน่นอค่ะ งามค่ะ ทั้งแจ่วก็ได้ ทั้งเป็นดอกไม้ก็ได้เด้อค่ะ เบิ่งสวยงาม ดอกหลายหลาย ต้นอยู่นำเฮือนนี่แหละเด้อ เป็นไฟก็คือสิเป็นโคมไฟงามแหละค่ะ คือสิเป็นสายระยะระยะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ สร้อยระย้า สร้อยระย้าค่ะ ดอกมันสิมีปีละเทื่อ ปีละครั้งค่ะ ดอกกระแจ่วได้เด้อพี่น้อง คนละ ดอกบานมันก็สิออกสีส้มค่ะ ดอกบานมันก็สิออกสีส้มค่ะ แล้วค่ะ กินได้ด้วยเด้อนี่ แจ่วได้นำค่ะ ค่ะ บ้านใดมีแน่นอค่ะ เบิ่งดกดกค่ะเพื่อนๆ ดกแฮง บางพวงก็สายยาวค่ะ ดอกหลายแฮงค่ะ ละเบิ่ง เต็มเลย สร้อยระย้าค่ะ ดอกมันสิมีปีละเทื่อ ปีละครั้งค่ะ ดอกกระแจ่วได้เด้อพี่น้อง คนละ ดอกดกมากเลยปีนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเป็นดอกสีส้มๆ พร้อมกันค่ะ น้ำ นี่ถ้าแม่นบานมันสิเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดอกบานนี่ค่ะ ทางลงสระ เบิ่งต้นค่ะ กำลังออกเด้อค่ะ กำลังออก แต่ว่าที่เป็นดอก แต่เป็นดอกสีส้มๆ นั่น ออกก่อนค่ะ ออกก่อนบาน จ้า มาเบิ่งต้นดอกผักกระโดนเด้อจ้า ดอกผักกระโดนนะ ตำๆ ตำๆ ก็มีค่ะ เบิ่ง เป็นพวงระยิบระยับเลยค่ะ ถ้าปีกายบ่ค่อยดกปีกายบ่ค่อยดกจ้ะ ปีนี้ดอกดกแฮงจ้ะ เป็นสายละค่ะเป็นสายคือโคมไฟนี่แหละจ้ะ เขาเรียกอีก ดอกบานมันก็สิออกสีส้มค่ะ หลายแห้งปีนี้ ดอกเต็มเลยดอกเต็มต้นเลย สร้อยระยะค่ะว่าเขาสิปลูกไว้อยู่ใน สวน สร้อยระยะค่ะ อยู่หลังบ้าน สร้อยระยะค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะ ถ้าเบิ่งเวลามันบานมันสิบานพร้อมกันบ่จ้ะ เขาเอิ้นแบบนึงเด้อเพื่อนๆ ต้นสร้อยระยะค่ะว่าต้น สร้อยระยะค่ะ อยู่หลังบ้านน้ำ นี่ถ้าแม่นบ้านมันสิเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดอกบานนี่ค่ะ ทางลงสระค่ะหลังบ้านเคยถ่ายอยู่ค่ะแต่ถ่ายแต่ตอนยังบ่เป็นดอกค่ะ ยอดอ่อนๆก็มีค่ะเจียวได้ ดอกผักกระโดนเป็นไฟค่ะคือสิเป็นโคมไฟงามเลยค่ะคือสิเป็นสายระยะระยะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ สร้อยระยะ เบิ่งดกดกค่ะเพื่อนๆดกแห้ง บางพวงกับสายยาวค่ะ ดอกหลายแห้งค่ะระเบิง เต็มเลยค่ะหลังบ้านเคยถ่ายอยู่ค่ะแต่ถ่ายแต่ตอนยังบ่เป็นดอกค่ะ ยอดอ่อนๆก็มีค่ะเจียวได้ ดอกผักกระโดนหน่วยในรีสอร์ทเอาไว้โชว์ค่ะ ปีนี้ดอกหลายแห้งดอกหลายแห้ง เป็นทุกยอดเลยค่ะแล้วค่ะ กินได้ด้วยเด้อนี่แจ่วได้นำค่ะ ค่ะ บ้านใดมีแน่นอค่ะบ้านติดกับบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกปีกายบ่ค่อยดกปีกายบ่ค่อยดกจ้ะ ปีนี้ดอกดกแห้งจ้ะ เป็นสายละค่ะเป็นสายคือโคมไฟนี่แหละจ้ะ เขาเรียกอีก สายยาวบางสายก็ยาวแห้งค่ะระเบิงความดกของเพิ่น ก็งามด้วยค่ะงามๆอีกแบบหนึ่งค่ะงามค่ะ ดอกดกมากเลยปีนี้ค่ะเดี๋ยวสิเป็นดอกสีส้มๆพร้อมกันค่ะ สายยาวบางสายก็ยาวแห้งค่ะระเบิงความดกของเพิ่น ก็งามด้วยค่ะงามๆอีกแบบหนึ่งค่ะงามค่ะ บ่เว้นเลยค่ะ เป็นทุกยอดทุกช่อเลยกำลังออกก็มีเด้อค่ะกำลังออก สวยงามแฮงค่ะ ค่ะ นี่สร้อยระยะค่ะ อยู่หลังบาร์ต่ำๆ ต่ำๆก็มีค่ะ เบิ่ง เป็นพวงระยิบระยับเลยค่ะ ถ้าบ่เว้นเลยค่ะ เป็นทุกยอดทุกช่อเลย กำลังออกก็มีเด้อค่ะ กำลังออก สวยงามแฮงค่ะ เป็นไฟค่ะ คือสิเป็นโคมไฟงามแหละค่ะ คือสิเป็นสายระยะระยะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ สร้อยระยะ แล้วค่ะ กินได้ด้วยเด้อนี่ แจ่วได้นำค่ะ ค่ะ ปานใดมีแน่นอค่ะ อย่างหนึ่งว่าต้นสร้อยระยะค่ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ